เราพูดถึงไมค์กับปุ๊กลุกนะ
อืม ค่ะ
มาต่อกันที่คู่เพื่อนซี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสองนักร้องสาวพี่นิวจิ๋ว
อ๋อ
อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าตอนนี้พี่นิวนภัสสรเนี่ยเขาเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วบอกเลยว่าคุณจิ๋วเองเนี่ยก็ออกอาการเห่อหลานเจ้าเบบีสเปซอยู่ไม่น้อยเลยคุณผู้ชม
อืม
เห่อพอๆกับแม่เขานั่นแหละค่ะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ส่วนมากเนี่ยเธอก็มักจะเป็นสาย entertain หลานมากกว่า แล้วยังบอกด้วยว่าตอนเนี้ยดีใจกับเพื่อนนะ
อื
ที่ได้มี feel ที่เคยพูดเอาไว้ว่าเอออยากจะมีลูกอยากจะแต่งงาน
มเอ็นดู ค่ะ
ตอนเนี้ยก็ fulfill แล้วแหละสำหรับสาวนิวนภัสสร
อืม
ค่ะ
ไหนๆก็ถามเรื่องของเพื่อนแล้ว
ค่ะ
วกกลับมาที่เรื่องของตัวเองสักหน่อยวกกลับมาที่เรื่องของพี่จิ๋วสักหน่อย
ค่ะ
อืม
เห็นเพื่อนรักมี feel ทั้งแต่งงานมีครอบครัวสมบูรณ์แบบแบบเนี้ยตัวพี่จิ๋วเองเนี่ยอยากจะมี moment แบบนี้บ้างหรือเปล่าลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ค่ะ
คือเราจะเป็นอีก feel เลยว่าแบบว่าเฮ้ยชีวิตมันแบบของเราไม่ได้แบบมี step ว่าฉันจะต้องแต่งงานฉันจะต้องมีลูกอะไรอย่างเงี้ยคนละทางกันเลย จริง ๆ โชคดีที่คนข้างๆเราเขาก็ไม่ได้แบบว่าอืมอะไรอย่างเงี้ยแฟนนั่นแหละเขาเขาก็ไม่ได้แบบอ่าเพราะเขารู้ว่าคำตอบของเราคืออะไรโอ้โหดูรู้ใจของเราไม่มีจิ๋ว plan เลยไม่มี ปิดอีกแล้ว ปิดทุกโหมด ปิดปิดคือ ใช่ค่ะ ก็เหมือนคิดตรงกันว่าคือเรามองว่าแบบเอ่อเรื่องลูกไม่ได้แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ในเขาเรียกว่าอะไร plan ระยะยาวที่มันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย long term เราคุยกันแล้วตรงกันอยู่
อืม
ค่ะนั่น
ชีวิต
ค่ะ
แหละ
คนเราเนี่ยความสุขมันไม่เหมือนกัน
ใช
บางคน่อาจจะแบบอยากมีครอบครัว
อืม
บางคนก็อาจจะอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ค่ะ ถูกต้อง